สวัสดีครับเพื่อนๆเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เรามีเรื่องร้อนๆมาเล่าให้ฟังครับ คุณเคยสงสัยไหมว่านี่คือกลยุทธ์ใหม่ของ Nintendo หรือคือหายนะของคนรักแผ่นแท้ เรากำลังพูดถึง Game-Key Card บน Nintendo Switch 2 ครับ ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงสุดๆ แม้ Nintendo จะออกมาแก้ต่างแล้ว แต่มันยังไงกันแน่ ห้ามพลาดครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกนะครับ Game-Key Card คืออะไร พูดง่ายๆ มันก็คือตลับเกม Nintendo Switch 2 ที่ดูเหมือนตลับปกติทุกอย่าง แต่ข้างในตลับไม่ได้มีข้อมูลเกมทั้งหมดอยู่บนชิปครับ มันมีแค่คีย์หรือโค้ดที่บังคับให้คุณต้องต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อดาวน์โหลดเกมเต็มๆอีกที จากข้อมูลที่เราอ้างอิงมาจากสำนักข่าวเกมชื่อดังหลายแห่ง เช่น IGN The Gamer และ Game Rant นะครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้ Game-Key Card กลายเป็นดราม่า ข้อแรก มันขัดกับความรู้สึกของคนรักแผ่นแท้ ที่อยากเป็นเจ้าของเกมจริงๆ อยากเอาตลับเสียบแล้วเล่นได้เลย ไม่ต้องโหลดเพิ่ม ข้อ 2 ถ้าวันหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ปิด หรืออินเทอร์เน็ตคุณไม่ดี ตลับนี้แทบจะไร้ค่า เพราะไม่มีเกมอยู่ข้างใน และข้อ 3 คือ คุณซื้อกล่องซื้อตลับ แต่ก็ยังต้องเจอกับข้อจำกัดของการดาวน์โหลดเหมือนซื้อดิจิตอล แล้ว Nintendo เขาว่ายังไงกับเรื่องนี้ จากข้อมูลที่ Nintendo Life และ AS USA รายงานนะครับ คุณดัก บาวเซอร์ ประธาน Nintendo of America ได้ออกมาปกป้องเรื่องนี้ เขาบอกว่าตลับเกมยังเป็นส่วนสำคัญของธุรกิจ Nintendo ในอนาคตอันใกล้ แต่การใช้ Game-Key Card เป็นทางเลือกให้กับค่ายเกม Third Party เพื่อให้พวกเขาสามารถนำเกมที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ลึกซึ้งขึ้น มาลงบน Nintendo Switch 2 ได้ง่ายขึ้น เพราะตอนนี้ตลับเกมความจุสูงสุดอาจจะยังแค่ 64 GB และอาจมีต้นทุนที่สูงสำหรับบางค่าย Nintendo บอกว่านี่คือการช่วยให้มีเกมให้เลือกเล่นหลากหลายที่สุด แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ บางค่ายเกมอย่าง Capcom ถึงกับจัดยอดขาย Game-Key Card ว่าเป็นยอดขายดิจิตอลเลยด้วยซ้ำ นี่มันทำให้ความหมายของแผ่นแท้เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมครับ และสิ่งที่น่าตกใจอีกอย่างคือ มีรายงานจากหลายสำนักข่าวอย่าง AS USA นะครับ ที่บอกว่ายอดขายของเกม Third Party หลายเกมที่ใช้ Game-Key Card นี้ต่ำกว่าความคาดหมายอย่างมาก นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่ปลื้มกับระบบนี้เอามากๆเลยล่ะครับ แต่ Nintendo ยืนยันนะครับว่าเกม First Party หรือเกม Exclusive ของ Nintendo เองนั้น จะยังคงใช้ตลับที่มีข้อมูลเกมอยู่เต็มๆ ไม่มี Game-Key Card แน่นอน ท้ายที่สุดแล้ว Game-Key Card บน Nintendo Switch 2 ก็เป็นเหมือนเหรียญสองด้านครับ ด้านหนึ่ง Nintendo ก็พยายามเปิดโอกาสให้มีเกมหลากหลายมากขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งมันกลับทำให้ความหมายของการครอบครองแผ่นแท้แบบตลับเปลี่ยนไป นี่คือประเด็นที่คนรักแผ่นแท้ต้องจับตาดูให้ดีครับ เพราะมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอนาคตของวงการเกม ที่ตลับเกมอาจกลายเป็นแค่โค้ดในกล่องมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณล่ะครับคิดยังไงกับ Game-Key Card บน Nintendo Switch 2 หรือคุณยังเป็นทีมแผ่นแท้ที่จะต้องมีข้อมูลอยู่ในตลับเท่านั้น คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ